อ้าวสวัสดีครับวันนี้น้องภูมิกับพี่ไนตรัสจะมาเล่นสไลเดอร์นะครับอ่าพี่ตั๊ดทำให้ดูหน่อยครับเลื่อนเลยโอ้โห พี่ตั๊ดเก่งโอ้โหพี่ตั๊ดไม่โดดพี่ตั๊ดเก่งอ่ะภูมิเอามั่ง อ่ะภูมิทำมั่ง อ่ะถอยถอยพี่ไนตรัสถอยอ่ะภูมิภูมินั่งลงนะ อ่ะภูมินั่งลง เอาไมโครทาไมโคร อ้าวหนึ่งสองสามลื่นเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ตั๊ดจะลื่นมั่งโอ้โห นั่งลงเก่ง นี่พี่ไนตรัสนอนไปแล้วครับนอนในบ่อบอลไปแล้วครับ นอนพี่ไนตรัสนอนไปแล้วครับเอ้าเดี๋ยวนอนพี่ไนตรัส อ่ะพี่ไนตรัสหนีก่อนหนีก่อน อ่ะหนีก่อนอ้าวไม่หนีครับนอนตัดนอนเอ้าชนกันไปแล้วไป อ่ะตัดมามั่งตัดมามั่งเอ้า โอ้โห โอ้โหหนึ่งสองสามโอ้โห ตอนนี้ครับ เล่นเหนื่อยกินนมแล้วครับพักกินนมก่อนนะครับโอ้ยนายตัดทำหกครับเอาผ้ามาเช็ดครับตอนนี้ เอาวางครับโอ้โหกินหมดยังไปนอนไหนเอานอนในบ่อบอลนะครับตอนนี้ นายตัดนอนในบ่อบอลไปแล้วครับเอาแล้วครับไม่นอนในที่นอนแล้วครับตอนนี้ เอา อ่าตอนนี้ภูมิครับภูมิกินนมอิ่มแล้วครับตัดสไลด์ก่อนครับนี่เออนี่ภูมิมาแล้วครับโอ้โหเก่งตบมือให้น้องภูมิเลยครับ อ้าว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 โอ้โหสไลด์ทีหนึ่งก็พักกินนมทีหนึ่งครับเห็นไหมน้องตัดเก่งอ่ะ น้องในตัดเก่งอ้าวในตัดมีถุงมือทานอสนะครับโอ้ นี่นะครับ เอาลูกบอลใส่ไปในถุงมือทานอสแล้วครับเอามาหนึ่งสองสาม กว่าจะลงได้นะครับ